Motard Rider สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมา เออเขาเรียกว่าอะไรทำภารกิจ เอากุญแจออกนะ คือผมไปล้มมา แล้วก็กุญแจเนี่ยมันงอนะตอนแรกมันงอแบบ งอพับเข้ามาในนี้เลย ก็คือมันบิดเปิดสวิตช์ได้นะ เนี่ย แล้วก็ปิดสวิตช์ได้ แต่ว่ามัน ล็อกคอเนี่ย ตอนแรกเนี่ยล็อกคอไม่ได้เลย แต่พอใช้ไปเรื่อยๆขยับไปเรื่อยก็ ล็อกคอได้ แต่ว่าต้องเหมือนเป็นเข้าจังหวะของมันเห็นไหม แล้วกุญแจก็จะดึงออกไม่ได้ เนี่ยหมุนยากหน่อย เดี๋ยวผมก็จะมารื้อนะ แล้วก็ลองรื้อดูว่ามันจะแก้ได้ไหมนะครับ ซึ่งตอนแรกก็กะว่าจะเปลี่ยนกุญแจศูนย์นะเบิกใหม่ ก็ราคาก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ก็เลยคิดว่าลองรื้อออกมาเองดูก่อน จะซ่อมได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับผม เดี๋ยวก็จะถอดชุดหน้ากากออกก่อนนะ มาก็คือเรือนไมล์ก็แตกไปเลยนะครับ แตก ก็อันนี้ก็มีร่องรอยอยู่ คือหลายๆคลิปที่ผ่านมาก็อาจจะเห็นว่าผมทำไมถอดเรือนไมล์นะครับ ก็คือไม่ได้ตั้งใจถอดนะครับ แต่ว่ามันมันใช้ไม่ได้นะ มันแตกก็เลย ขี่แบบไม่มีเรือนไมล์ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาลองรื้อกันดูครับ นั่นก็กุญแจที่เอาไม่ออกนะครับ คือผมว่าจะใช้ค้อนงัดนะครับ เอาค้อนเสียบตรงนี้นะครับ เสียบ ใต้นี้แต่ว่ามันก็ยัง ติดนะครับ ติดพวกแฮนด์เดี๋ยวเพราะว่าจะรื้อ ชุดแฮนด์ออกด้วยนะครับ แล้วก็ค่อยลองงัดออกดูนะครับ ก็คือที่ถอดออกมาไอ้ที่มันงอคาอยู่ ใช้ค้อนดึงออกมา เกี่ยวป๊อก นี้ กรอบ ชุดสวิตช์กลับเข้าไปเหมือนเดิมแล้วครับ นี่ก็เอากุญแจสำรองมาเสียบดู ล็อกคอได้ปกติแล้วนะครับ ดึงออกดึงกุญแจออกได้ เสียบกลับเข้าไปครับ เปิดใหม่ ปกติแล้วนะครับ เรียบร้อย ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ คือ ก็ใช้งานได้แหละ ปกติ ประมาณนี้ กุญแจก็ดึงออกง่ายอยู่ เพราะว่าอันนี้เป็นดอกสำรองนะครับ เอาดอกสำรองมาใช้ แต่ตรงเบ้ากุญแจก็เหมือนจะ น่าจะเสียไปเลยนะตรงนี้ โบเลย เสียบก็เสียบเข้าง่ายครับ แล้วก็ล็อกคอได้ ใช้งานได้ปกติ ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม ซ่อมรถ ถ้าใครไม่เคยรื้อก็ลองรื้อดูนะครับ ก็ประกอบรถเสร็จเรียบร้อยนะครับ สรุปว่าก็ไม่ต้องเสียตังค์เยอะแยะนะครับ สามารถใช้กุญแจสำรองได้ เบ้ากุญแจก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ มันก็จะโบโบหน่อย ซึ่งที่ผมไปล้มมาเนี่ยก็ไม่ได้ไปซ้อมยกล้อหรือว่า ยกล้อแล้วล้มบนถนนหรืออะไรนะครับ ก็คือมันเป็นอุบัติเหตุนะครับ โดนรถตัดหน้านะครับ แต่ก็โชคร้ายตรงที่วันนั้นไม่ได้เอากล้องไปนะครับเลยไม่มีภาพเหตุการณ์มาให้ดูกันนะครับ วันนี้ Motard Rider ก็ ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับทุกคน สวัสดีครับ